ข่าวดีน่าเซอร์ไพรส์เปิด 6 อันดับดาราคนดังที่มีข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ต้อนรับช่วงเดือนพฤศจิกายน ให้แฟนคลับได้แห่แสดงความยินดีและเขินฟินจิ้นตามๆกันไป จะมีเรื่องไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 บุ๋มปนัดดาคลอดแล้วเรียบร้อยจ้าสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างสาวบุ๋มปนัดดา ที่หลังจากกลายเป็นกระแสข่าวลือหนาหูอยู่นาน ว่าใช่เธอหรือไม่ที่แอบซุ่มท้องอยู่เงียบๆจนล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าท้องจริง และไม่ได้ปิดบังข่าวแต่อย่างใดแต่แค่ไม่มีใครถามก็แค่นั้นล่าสุดวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณแม่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพแรกหลังพาลูกชายตัวน้อยออกมาให้ได้ชมโดยสาวบุ๋มกับสามีอย่างก๊อตอาทิตย์ก็ได้ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าอนันต์อนันทวันหรือชื่อเล่นว่าอเล็กงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันด้วยล้นหลามเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ซาร่าโฮเลอร์แห่ยินดีกันไปอีกคู่เลยทีเดียวเมื่อนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างซาร่านลินโฮเลอร์หรือซาร่า AF ที่ก็ตกเป็นหนึ่งในดาราคนดังที่กำลังตั้งครรภ์หรือไม่หลังมีข่าวเมาส์กันสนั่นเพราะแฟนๆต่างก็โฟกัสเธอหลังได้ไปออกรายการศึก 12 ราศีว่ารูปร่างของเธอนั้นเปลี่ยนไปเหมือนคุณแม่มือใหม่กำลังตั้งครรภ์ล่าสุดสาวซาร่าก็ได้ออกมาโพสต์คลิปลงในช่อง YouTube ของตนแม้จะเป็นแค่โมเมนต์หวานกันมาให้ได้เห็นแต่ก็ทำเอาเพื่อนคนดังในวงการบันเทิงออกมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายงานนี้ก็ได้แต่รอสาวซาร่าออกมาประกาศด้วยตนเองอย่างชัดเจนอีกทีจะดีกว่าจ้า อันดับที่ 4 ฝ้ายนิชานันเป็นข่าวดีล่าสุดกันไปอีกคู่สำหรับนักแสดงสาวอย่างฝ้ายนิชานันที่หลังจากได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างวยูนนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก่อนจะประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วโดยล่าสุดวันที่ 23 พฤศจิกายนเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกในห้องคลอดพร้อมทั้งได้มีการระบุแคปชั่นว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อยูนี้เป็นลูกสาวของป๊าป๊ายูนและหม่าม้าฝ้ายสำหรับชื่อยูนี้มาจากชื่อพ่อแม่รวมกันเลยเป็นน้องยูนี้แปลว่ารวมกันเป็นหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 แอรินยุกตทัศน์กลายเป็นเจ้าสาวป้ายแดงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสาวแอรินที่เพิ่งถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานไปในวันที่ 5 พฤศจิกายนหลังคบหาดูใจกันมาได้ 4 ปีกว่าก็จัดปาร์ตี้สละโสดกันอย่างจัดเต็มซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องงานแต่งว่าจะถูกจัดขึ้นเมื่อไหร่โดยฤกษ์งามยามดีนั้นคือในเดือนธันวาคมนี้แผนกันไว้สักพักแล้วว่าเป็นวันที่ 2 ธันวาคมมีการเตรียมงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยและจะไปปาร์ตี้กันที่ภูเก็ตงานไม่ใหญ่ส่วนเรื่องลูกนั้นอาจจะมีหลังจากแต่งงานก่อนสัก1 ปีงานนี้รอชมงานวิวาห์ของสาวแอรินกันได้เลยจ้า อันดับที่ 2 เอวาเนตหลังจากถูกเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนกันไปในวันที่ 6 พฤศจิกายนก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮากันหนักมากเพราะแฟนๆต่างลุ้นโมเมนต์เซอร์ไพรส์การขอเป็นแฟนของ2คนนี้กันยกใหญ่หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันไปล่าสุดสาวเอวาก็ได้ออกมาลงคลิปในช่อง YouTube ของตนตอนไปเที่ยวกับหวานใจหนุ่มเนตที่ลอนดอนพร้อมมีการออกมาตอบคำถามเรื่องราวของความรักที่มีคนแห่เข้ามาถามกันเยอะแยะซึ่งหนึ่งในคำถามนั้นก็คือคิดจะแต่งงานกันหรือไม่ทางด้านหนุ่มเนตก็ได้ตอบอย่างชัดเจนว่าตนจะไม่คบใครถ้าไม่เห็นอนาคตด้วยกันฉะนั้นจึงคิดอยู่แล้วอนาคตมันยังอีกยาวไกลแต่ก็ใกล้ๆแล้วส่วนทางด้านสาวเอวานั้นก็คิดเช่นเดียวกันมีแฟนเพราะรักเขาจริงๆและเห็นอนาคตร่วมกันนั่นเอง อันดับที่ 1 ใบเฟิร์นนาย เตรียมสิ้นสุดทางเพื่อนกันได้เลยจ้าสำหรับคู่จิ้นมาแรงที่สุดแล้วในตอนนี้ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก และพระเอกหนุ่มอย่างนายณภัทรที่ตั้งแต่ได้เล่นภาพยนตร์คู่กันก็ทำเอาหลายๆคนแห่ติดตามโมเมนต์คู่จิ้นของทั้งสองกันยกใหญ่พอดูแล้วเคมีของทั้งสองนั้นเข้ากันเป็นอย่างมาก ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งน่ารัก แต่ที่ผ่านๆมานั้นเวลาถามถึงความสัมพันธ์ทั้งสองก็มักจะออกมาบอกว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น แต่ล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองนี้ในรายการดัง ว่าเหมือนทั้งสองอาจจะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟน แต่ก็ได้เป็นแค่คำพูดกำกวมยังไม่แน่ชัด งานนี้เราสาวใบเฟิร์นและหนุ่มนายออกมาชี้แจงด้วยตนเองกันจะดีกว่าจ้า